สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคม เจ้าคณะอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ร่วมด้วยท่านอดีตประธานสภาเขตจอมทอง สาม สมัยนะครับ หรือว่าอานิมโกบอของพวกเรานะครับ วันนี้ได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลเพชรเกษมสองนะครับผมมาลงเคสที่ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะครับ เป็นเคสของน้องมายนะครับ นายภาสกรประทุมมานนท์นะครับ อ่าน้องได้ป่วย อ่า ไม่ใช่ อ่า น้องได้ประสบอุบัติเหตุนะครับ รถล้มแล้วก็รถเมล์ทับนะครับ ทำให้ อ่า กระดูกหักนะครับ แล้วก็เนื้อฉีกนะครับ แล้วก็วันนี้ร้องขอเป็น อ่า เท้าพยุงแล้วก็ตัว รถวิลแชร์นะครับ เดี๋ยวให้วันนี้พี่โต้งมาเป็นสะพานบุญให้ เดี๋ยวพี่โต้งพูดถึงเคสนี้หน่อยครับ
ครับก็เป็นเคสที่น้องประสบอุบัติเหตุมานะครับ ก็รถล้มแล้วก็เข้าไปที่ล้อมอเตอร์ไซค์เอ้ยล้อรถเมล์รถเมล์ก็ทับ ก็กระดูกเชิงกรานหลังนะครับสะโพกแล้วก็ขา นะครับได้หัก แล้วตอนนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะ ต้องรับผู้ป่วยต่อแล้ว คือจะให้น้องไปกายภาพที่บ้าน นะครับ ให้พ่อแม่ดูดูแลที่บ้าน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางท่านสขจิรเสกข์วัฒนมงคล หรือว่าพี่นิ่มโกบอนะฮะแล้วก็ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ ที่ได้จัดอุปกรณ์นะครับ ช่วยเหลือให้กับน้องนะฮะได้กลับไปพักพิงที่บ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะที่เป็นสะพานบุญมานำมาให้น้องนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เป็นแฟนเพจเป็นสมาชิกเพจนะครับ สุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยมีเงินทองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะแล้วก็
เดี๋ยว มีคุณแม่กับแฟนแฟนน้อง
หนูหนูหนูแฟนหนู
อ๋อเดี๋ยวคุณแม่เป็นคนดูแลน้องใช่ไหมครับ
เอาแม่แม่คุณแม่
เดี๋ยวให้คุณแม่กล่าวอะไรหน่อยครับผม
ค่ะก็
พูดดังๆครับ
ก็ขอขอบคุณอ่าทุกหน่วยงานที่อ่าเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ขอบคุณอย่างซึ้งเลยค่ะ
ครับ เพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นต้องใช้เนาะ
ค่ะ เพราะเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้
ชีวิตประจำวัน
เอ่อตอน ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ เดี๋ยวน้องไม้กล่าวอะไรหน่อยน้องไม้พอพูดได้
นี่ก็ พอดีน้องขอเราก็ขอด่วนเขามาเลยเหมือนกันครับบอกเลย
น้องไม้กล่าวหน่อยครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ เอ่อทุกหน่วยงานเลย ที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับ
ครับพี่หน่อย
ครับครับ
อ่าก็ขอขอบคุณครับแทนน้องด้วยว่าอืมถ้าไม่แบบนี้ก็คงจะลำบากเนาะการใช้ชีวิตประจำวันก็
อืม
ขอบคุณมากครับผม
ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในวันนี้นะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ